ก่อสร้าง ยักษ์ใหญ่ก็ไปดูได้บางแห่งนี่โอ้โหเชสนอมินีหรือว่า State Street นอมินีนี่
ครับ
ถือหุ้นเยอะมากเยอะกว่าของปตทเยอะมากนะครับ
เดี๋ยวขอทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ ชื่อของผู้ถือหุ้นที่ลงท้ายด้วยโนมินีข้างหน้าเป็นภาษาต่างดาวชื่อต่างดาวนะเช่นเชสแล้วก็ลงท้ายด้วยโนมินีเนี่ย จะเป็นจะเป็นจะเป็นอะไรฮะมันจะเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับเจ้าของเงินที่อยู่ต่างประเทศใช่หรือไม่
ที่อยู่ต่างประเทศก็เป็นพวกกองทุนรวมกองทุนส่วน
ใช่ไหมครับ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่ที่มันทำให้เป็นประเด็นไม่รู้จักจบเนี่ยนะก็คือว่า
ครับ ครับ
เราไม่รู้ไงว่า บุคคลพวกนี้คือคือใครไม่ได้เปิดเผย
ครับ
ตามกฎหมายนี่ไปไปให้เขาเปิดเผยไม่ได้
ครับ
แล้วก็มันก็เป็นไปได้นะมันอาจจะมีนักการเมืองไทยอยู่ในนั้นด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราถึงไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าไม่มีนายกนายขอ ที่มีการกล่าวอ้าง
ครับ
อยู่หลังนอมินีนั้น
ครับ
หรือเปล่าแต่เพียงแต่มีข้อสังเกตว่าไอ้นอมินีเนี่ยเชสนอมินีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
มันมีอยู่ทั่วไปในบริษัทชั้นนำของไทย
โอเค ครับ
อ่าอย่างใน เซ็ต ห้าสิบเนี่ย เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อยเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของบริษัทที่อยู่ในเซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อยเนี่ย
ครับ
ก็จะมีไอ้บริษัทที่ลงท้ายด้วยนอมินีถือหุ้นอยู่เพียงแต่ว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นคนนั้นคนนี้ทำให้มี
โอเค
คนตั้งคำถามเยอะแยะเลยว่าก็นี่แหละคุณทักษิณถือหุ้นอยู่ในปตท.ผ่านนอมินี
เชสโนมินี
แต่ผมผมผมมีข้อสังเกตนิดเดียวว่า
ข้างหลังก็คือทักษิณ ประมาณนั้นประมาณนั้น
ผมถามคุณดนัยดีกว่าคุณดนัยคิดว่าคุณทักษิณเป็นเป็น
ครับ
เป็นคนที่ฉลาดไหม
บางทีก็โง่นะ
เป็นนักเป็นนักลงทุนที่ฉลาดไหม
บางทีก็โง่นะ
นะครับ เออถ้าถ้าเผื่อถือหุ้นในปตท.ก็แสดงว่าโง่จริงๆนะเพราะว่า หุ้นปตท.นี่มันไม่ไปไหนเลยนะในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วหลังจากที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ ที่สามสิบห้าบาทแล้วเนี่ย
ครับ
มันตกลงมาต่ำกว่าสามสิบห้าบาทเนี่ยนะ
ครับครับ
อยู่ตั้งปีหนึ่งนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าบาทก็อยู่พักใหญ่แล้วขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเค
นักลงทุนที่ฉลาดเนี่ย
ครับ
เขาคงขายหุ้นปตท.ไปนานแล้วล่ะแล้วเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นไปซื้อการท่าอากาศยาน
ครับ
จะได้กำไรมากกว่าเยอะเลยนะครับ
เหรอฮะ
ใช่ไปลองดูสิครับ
ครับ
การท่าอากาศยานมันขึ้นไปเท่าไหร่
อือหือชี้นำหุ้นเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ชี้นำหุ้นอันนี้คือพูดถึงอดีตที่ผ่านมาให้
โอเค อย่างนี้ครับอย่างนี้อย่างนี้ครับเป็นสองประเด็นดีกว่า
ให้ดู
ประเด็นแรกก็คือก็เป็นไปได้ถ้าจะมีนักการเมืองถ้าจะมีนักธุรกิจไทยนะฮะ ซ้อนอยู่ข้างหลังผู้ถือหุ้นที่ใช้ชื่อว่าโนมินี แต่ในประเด็นที่สองก็คือ ไอ้ที่ใช้ชื่อว่าโนมินีแล้วเข้ามาถือหุ้นอยู่ในปตท.จำกัดมหาชนนั้นสัดส่วนมันน้อยมาก น้อยจนกระทั่งไม่มีนัยสำคัญในการที่จะมายึดกุมหรืออะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับน้อยมากแล้วน้อยกว่าบริษัทชั้นนำอื่นๆในประเทศไทยเยอะมากนะครับ
น้อยมากนะฮะ ครับ ครับครับแต่ไม่การันตีว่าข้างหลังโนมินีที่ใช้ชื่อว่าโนมินีเนี่ยอาจจะเป็นคนไทยก็ได้
อาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะแต่เพียงเพียงแต่ผมมีข้อสังเกตเท่านั้นเองว่าถ้าเกิดมีใครคนไทยที่ยังถือหุ้นอยู่ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นนักลงทุนที่ไม่ฉลาดเพราะว่าหุ้นมันไม่ไปไหนเลย
อืม คือถ้ายิ่งเป็นทักษิณอย่างที่เขากล่าวหาเนี่ยก็ยิ่งโง่มากเลย
ก็โง่มากเพราะหุ้นมันไม่ขึ้นไปไหนเลย
อืมอืม
สิบปีที่ผ่านมา
อื
เหมือนกับคดีฟ้องร้องที่มันวนไปวนมาครับ
แสดงว่าคนฟ้องซ้ำซากนี่โง่แหละ
เออไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นหมายความว่าฟ้องซ้ำซากจนน่าเบื่อจริงๆนะถ้าผมเป็นเขานะผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อืม นอกจากประเด็นเรื่อง
คือมันไม่ใช่ยานะผมผมไม่ใช่รักเกียรติ
<laughs> นอกจาก
ไม่ มันไม่หมูมันรักเกียรติหรอก
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ไม่หมูเหมือนรักเกียรติ
ใช่
รักเกียรติสุขธนะ
ไม่รู้สิ
เหรอฮะ เหรอฮะอ่ะโอเคอ่ะไม่เป็นไรครับ เคี่ยวตันไปทั้งตัวนะฮะคุณปิยสวัสดิ์ฮะทีนี้อย่างนี้ครับนอกเหนือจากประเด็นเรื่องโนมินีเนี่ยมีอะไรที่อยากเคลียร์อีกบ้างครับ
มันมีการพูดว่าปตท.เอาเงินกองทุนน้ำมันไปชดเชยค่าขนส่ง แอล พี จี
ครับ
มีการพูดในลักษณะเหมือนกับว่า
เขาใช้คำว่ายักยอกนะ
ไม่รู้ผมใช้คำว่าอะไรจะจำไม่ได้เหมือนก็เป็นทำเหมือนกับเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอ่ะ
ครับเอาเงินกองทุนน้ำมันที่ควรจะเป็นของประเทศเนี่ยมาอุดหนุนกำไรให้กับปตท.
ก็ ถ้าปตท.เอางี้ดีกว่าว่าไอ้เรื่องนโยบายในการ กำหนดราคาน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐ
ครับ ครับ
คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ยท่านก็แต่งตั้ง
ครับ
คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานกบงเป็นผู้ดูแล
ครับ ครับ
การจ่ายเงินกองทุนการเก็บเงินกองทุนในเรื่องของราคา ราคา ถ้าตลาดราคาตลาดโลกขึ้น ไม่ให้อยากไม่อยากให้ราคาตลาดโลกขึ้น
ครับ ครับ
ก็เอาเงินกองทุนน้ำมันไปอุดหนุน เวลาที่ ราคาตลาดโลกลดลงก็อาจจะเก็บเงินเข้ากองทุนมากขึ้นไปชดเชยหนี้เก่า
ครับ ครับ
หรือเก็บเงินตุนเอาไว้สำหรับในอนาคตนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาขายปลีกเนี่ยมันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงตามราคาตลาดโลก
ครับ
ตลอดเวลาเนื่องจากมันมีไอ้กลไกของกองทุนน้ำมัน
ครับ
และโดยเฉพาะในเรื่องของแก๊สปิโตรเลียมเหลว แอล พี จี เนี่ย
ครับ
รัฐเนี่ยก็มีนโยบายในการใช้เงินกองทุนเยอะมากในการตรึงราคา แอล พี จี
ครับ
จะเห็นได้ว่า แอล พี จี เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นลงเหมือนกับราคาน้ำมัน
ครับ
ชนิดอื่น แล้วก็ไอ้การตรึงราคา แอล พี จี เนี่ยก็ทำในระบบที่มีความสลับซับซ้อน ในช่วงหนึ่งเราเห็นหลายราคานะ
ครับ
ราคาสำหรับอุตสาหกรรมราคาหนึ่งราคาหุงต้มราคาหนึ่งราคา ยานยนต์ราคาหนึ่งในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
อุตสาหกรรมหุงต้ม กับยานยนต์ราคาเดียวกันแต่มีราคาต่ำกว่าเป็นพิเศษสำหรับครัวเรือนที่เป็นครัวเรือน
ครับ ครับ
ยากจนอันนี้ยังเป็นระบบ การควบคุมราคา แอล พี จี อยู่ แล้วมันก็มีอีกอันหนึ่งที่ ดำเนินการในอดีตก็คือ ชดเชยค่าขนส่งไปคลังต่างจังหวัด เพื่อให้ราคาณคลังต่างจังหวัด เท่ากันทั่วประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อถามว่าปตท.เอาเงินกองทุนน้ำมันไปชดเชยค่าขนส่ง ไหม มีไหมมี อันนี้เป็นประกาศของกบงเลยกำหนดว่า
ครับ รัฐบาลเขาอุดหนุน
เขาอุดหนุนเพื่อให้
รัฐบาลเขาชดเชยค่าขนส่งให้
จากกรุงเทพไปลำปางกรุงเทพไป ขอนแก่นเพื่อให้ราคาที่ขอนแก่นลำปางมันเท่ากับราคาที่กรุงเทพไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปตท.ไม่ได้กำไรจากการอุดหนุนค่าขนส่งส่วนนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันมีอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมไปนั่งคิดดูว่ามันมีคนเข้าใจผิดเหมือนกัน
ครับ
มีคนเข้าใจผิดเยอะว่า ไอ้ค่าขนส่งในการนำเข้า แอล พี จี เนี่ยปตท.ยักยอกไป
ครับ ใช้คำว่ายักยอกนะ
ใช้คำที่รุนแรงมาก
แรงนะ
ในใน Facebook ของคนบางคนเนี่ย
ครับ
คือมันมีช่วงหนึ่งที่ ที่จริงเป็นช่วงระยะเวลานานเลยนะที่
ครับ
ราคานำเข้า แอล พี จี เนี่ยมันสูงกว่า ราคาในประเทศ
ครับ
แต่ทีนี้รัฐบาลกำหนดราคาในประเทศในระดับต่ำถ้าเผื่อว่าให้คนนำเข้าเนี่ยขาดทุนก็ไม่มีใครนำเข้า
ครับ ครับ
แอล พี จี ก็จะขาด เพราะฉะนั้นสมมุติว่า ราคานำเข้าเนี่ย มันสามสิบบาท
ครับ
แต่กำหนดราคาในประเทศยี่สิบบาท
ครับ
รัฐบาลก็ต้องเอาเงินกองทุนน้ำมันไปอุดหนุนสิบบาท
ครับ
นะครับเพื่อให้ราคาไอ้สิ่งที่นำเข้ามาเนี่ยมันขายเท่ากับยี่สิบบาทเหมือนกับไอ้สิ่งที่ผลิตในประเทศก็เป็นนโยบายที่ดำเนินการ
โอเค
มาโดยตลอด
ครับ
ทีนี้ไอ้ไอ้อุดหนุนสิบบาทเนี่ย ก็มีคนบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วไอ้ราคานำเข้ามันไม่ใช่สามสิบบาท
ครับ
จริงๆมัน ยี่สิบห้าบาทเพราะราคาเนี่ย มันที่ซาอุดิอาระเบียมันยี่สิบห้าบาท
ครับ
ปตท.ไปบอกมีค่าขนส่งอีกห้าบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปตท.ก็ได้กำไรได้กำไรส่วนเกินไปอีก
อือฮึ
ผมก็ต้องถามอย่างนี้แล้วกันว่า ไอ้สิ่งที่เป็นต้นทุนจริงๆมันคืออะไร
ครับ
คือราคานำเข้าใช่ไหมราคาถึงท่าเป็นเท่าไหร่
ครับ ครับ
ถ้าเผื่อราคาถึงท่ามันสามสิบบาท
ครับ
แล้วราคาที่กำหนดให้ขายยี่สิบบาทก็ต้องชดเชยสิบบาท
ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าได้กำไรจากค่าขนส่ง เป็นกำไรที่ไม่ควรได้เนี่ยถ้างั้นก็ท่านก็ไปเอาเองที่ซาอุดิอาระเบียก็ไปเอาเองยี่สิบห้าบาท
ครับ โอเค โอเคเข้า